เรื่องครูกายแก้วเนี่ยเป็นมายังไงทำไมถึงเป็นกระแสมาได้นะคะภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาการจราจรช่วงเช้าของถนนรัชดาภิเษกขาเข้ากลายเป็นอัมพาตรถติดสะสมยาวถึงสะพานพระรามเจ็ดเพราะรูปปั้นขนาดใหญ่สูง สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตรที่ขนมาบนรถบรรทุกหกล้อลอดสะพานคนข้ามไม่พ้นไปติดอยู่ใต้สะพานตำรวจต้องช่วยด้วยการปล่อยลมยางรถบรรทุกออกมาและภาพเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมถูกแชร์ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์ท่ามกลางคำถามของผู้คนว่าเอ๊ะรูปปั้นสีดำตาแดงทาเล็บสีแดงเขี้ยวสีทองและมีปีกดูแปลกตาเหลือเกินรูปปั้นนี้คือใครคะ
อืม ก่อนที่สื่อสังคมออนไลน์จะเผยแพร่ข้อมูลครับอ้างว่ารูปปั้นนี้เรียกว่าครูกายแก้วเป็นรูปปั้นถูกนำมาตั้งที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับอยู่บริเวณสี่แยกรัชดาลาดพร้าวมีงานบวงสรวงจากกลุ่มคนที่มีความเชื่อแล้วก็ผู้คนที่เข้ามากราบไหว้ทีมข่าวไปสำรวจวันนี้ในช่วงกลางวันครับช่วงที่ยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างเทเสาโครงสร้างหลังคาแต่ก็มีคนเนี่ยเดินทางมาไม่ขาดสายเลยครับบางคนตั้งใจมาไหว้บางคนมาเป็นครอบครัวบางคนก็มาสังเกตการมาถ่ายรูปหลังจากที่เห็นเป็นปรากฏการณ์อยู่ในโซเชียลมีเดียครับ
ในที่ดูที่คนที่เขาสร้างนะคะที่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 ว่าจะมาไหว้เนี่ยจริงๆก็คือเราดูจากอาจารย์ที่ท่านปั้นองค์พระพิฆเนศเอ่อถ้าท่านถ้าไม่ใช่ทางสายธรรมท่านก็คงจะไม่ปั้นใช่ไหมคะอันนี้ที่เราศรัทธาที่ก็เลยมา อ่าเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่ปั้น เราก็เลยว่าเออเพราะว่าท่านก็เป็นสายธรรมอยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่สายธรรมท่านก็คงจะไม่ปั้นออกมาถ้าเป็นแบบ พวกไสยเวทพวกอะไรอย่างเงี้ยท่านก็คงจะไม่ปั้นออกมาถูกไหมคะเพราะว่าพระพิฆเนศทุกคนก็ศรัทธากันเยอะ ใช่ อันนี้เราก็เลยมา
อ่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดว่าผมมองว่ามีความจริงบวกกับจินตนาการที่เข้าไปในความรู้สึกของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเลยผมผมเลยมองว่าสิ่งที่เห็นนะครับก็คือเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเรานับถือบูชา และเราเป็นจินตนาการเข้าไป เพื่อให้ดูมีความน่าเกรงขามมากขึ้น เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราศรัทธามากขึ้น ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าแต่ละท่านจะมุมมองมองแบบไหนในการที่จะมองนะครับ
ขณะเดียวกันในกลุ่ม Facebook ที่ใช้ชื่อว่าลูกศิษย์ครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวทก็เผยแพร่ข้อมูลอ้างถึงการนำลูกหมาลูกแมวมาใช้บูชายันรูปปั้น แน่นอนค่ะมีทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อคนที่ไม่เห็นด้วยก็เยอะนะคะบางส่วนระบุว่านี่ถือว่าเป็นพฤติกรรมทารุณกรรมไม่เหมาะสมเป็นพฤติกรรมรุนแรง
อืม
ลองสอบถามคนที่มากราบไหว้รูปปั้นยอมรับค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักชื่อครูกายแก้วมาก่อนเลยเพิ่งจะมารู้จักตอนข่าวติดใต้สะพานตอนที่เคลื่อนย้ายนี่แหละส่วนเหตุผลที่มากราบไหว้ก็เพื่อความสบายใจ และสำหรับกระแสข่าวเรื่องการบูชายัญ ส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ
อืม
บางคนบอกว่าต่อให้จริงก็ไม่เห็นด้วยค่ะ
มีความคิดความเห็นหลากหลายนะครับโดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ครับที่หลายคนออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาของครูกายแก้วบางคนเนี่ยอ้างถึงประวัติความเป็นมาอ้างว่าเป็นครูของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเชื่อมโยงกับปราสาทนครวัดนครธมซึ่งประเด็นนี้ก็มีนักวิชาการออกมาค้านว่าไม่ใช่บางคนก็เชื่อมโยงกับกากอยรูปปั้นบนสถาปัตยกรรมยุโรปครับความเห็นของผู้คนเนี่ยมีทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายที่กราบไหว้บูชาศรัทธาก็อ้างว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้ผิดกฎหมาย หรือบางฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องความเชื่อสายมูเตลูครับที่อาจจะสะท้อนสภาพสังคมเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำผู้คนที่หาที่พึ่งทางใจ บางคนก็ชวนให้คิดเรื่องการทำการตลาด ในเชิงพุทธพาณิชย์ที่กำลังเป็นกระแสที่อาจจะมาเป็นกระแสชั่วครั้งชั่วคราวครับ